เริ่มเป็นดนตรีแล้ว เริ่มลึกซึ้งแล้วคุณเริ่มไม่เข้าใจ
เริ่มอินพไว้กันแล้ว
เออ
เออ
มีแบบนี่อันนี้อันนี้ เอออันนี้อันนี้ เออ
ยังสายโยงก็ได้
เออ
ไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
เป็นภาษาดนตรีนะครับที่ฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาเขาเข้าใจกัน พวกเราไม่เข้าใจหรอกครับแต่เราฟังแล้วโอเคใช่ได้ เขาตอบโต้กัน
ไม่ไม่ได้ตอบโต้ปัญหาคือตอนนี้จบไม่ได้
เขา เขาพูดคุยภาษาดนตรีกัน
หา หาทางลงไม่เจอ
ลงไม่เจอแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวดูที่ว่า
มึงไม่หยุดก่อนกูก็ไม่หยุด
ยังไง เนี่ยเห็นไหม
เออ เออ
วันนี้พูดคนนี้เถียง นี่
โอ้หัวหน้าคณะโอ้ ฟัง
วันนี้ วันนี้จะเกิดลง วันนี้
เออเออ
ไม่ได้ เอาเข้าไปเอา
บอกว่า
เอาเอาขายนาตีบ้าไหมล่ะ
เห็นไหมมันเป็นภาษาดนตรีเขาเนี่ย
เออ
เดี๋ยว พวกเราไปนอนนี่ก็คุยเลย
เคยโดน guitar ตีทีสองตัว ไม่เอาตีอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตีอย่างนี้ไม่ใช่
เอายังเอายังปืนจะยิงกันนะ
นี่ตีแบบเขาระวัง
เอาปืนปืนจะยิงกันนะ
ภริยา
อ่านี่
ตัวไปกินหก
นะ อันนี้นะ หลบได้ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
โอ้
โอ้ยเยี่ยมเลยอ่ะชอบจังเลย